สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ก็มาอยู่กับผมโจ๊บ StepPLAY นะฮะ แล้วก็วันนี้เนี่ยผมก็ได้ทำการเชิญคุณเลียวจินะฮะ
เชิญ
ซึ่งก็เป็นทีมงานจากช่อง
ครับผม
StepPLAY เราเหมือนกันนะครับ ซึ่งวันนี้เขาก็จะมาเล่นเกมใหม่นะครับ เป็นเกมบน PC ที่มีชื่อว่า zula นะครับเป็นเกมแนวเอ่อ
ครับผม
shooting นะฮะ อ่าใช่ shooting
อันนี้อันนี้นี่เปิดเซิร์ฟเวอร์ในไทยอย่างเป็นทางการแล้วใช่ไหม
อันนี้เปิดเป็นเซิร์ฟเวอร์ในไทยเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้
อืม ครับผม
แล้วก็ทุกคนสามารถเล่นได้โดยไปดาวน์โหลดได้ตามลิงก์ด้านล่าง
อัน
ผมจะทิ้งลิงก์ด้านล่างเอาไว้ใต้คลิปนะฮะ ก็กดเข้าไปได้เลยครับ
ครับเออ นี่เราเข้ามาแล้วครับคุณผู้ชม ตอนนี้เราก็อยู่ในห้องฮะ ซึ่งตัวละครเราชื่ออะไรนะ
คิมูจิ
ตัวไหนวะ ตัวนี้
ใช่
<laughs> ตัวคิมูจิ มาแล้วครับท่านผู้ชม ตอนนี้เรากำลังจะไปไล่ล่านะครับ โอ้ยภาพสวยมากนะดูดิ
ตอนนี้เรารอผู้เล่นคนอื่นอยู่เห็นปะ
อันนี้ อืม
เกมนี้ที่ที่คือนี้เพิ่งตั้งชื่อเสร็จๆแล้วครับ แล้วก็มาเล่น
ครับผม นี่ดูภาพมันมันต่างกับมันเป็นมิติใหม่ของเกม First Person เลยนะ ผมไม่เคยรู้สึกว่าเกมออนไลน์มันจะทำได้ขนาดนี้ มาแล้วมีคน
ความจริงมันก็ไม่สวยมากเท่าไหร่
มีคนมาสวน มีคนมาสวนสวนสวนนี่นอนไปตัวหนึ่งแต่น่าจะไม่ใช่เรายิงว่ะ เป็นกระสุนนะ
ตอนนั้นอาจได้ assist หรือเปล่า
อืม เอื้อโดนเก็บครับ
โห
ดอกแรกโชนูปตัวละครเราเป็นตัวผู้หญิงนะ
ใช่เหรอ
ใช่ตัวละครเราตอนนี้เป็นตัวผู้หญิง ก็ง้างระเบิด
งั้นเราต้องรักษานมเธอไว้ให้ดี
เราอย่าให้
วางไว้
ฟังไปหน้าสั่นครับเฮ้ยเอื้อ
โห อะไรวะ
ทำไมเรานูบอย่างเงี้ย โดน headshot ด้วยนะเมื่อกี้ทำไมเรา noob ขนาดนี้ โอ้ยมาจากไหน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  นี่ไงร้อง <laughs> ดิ้น
น่าสงสารว่ะ
นี่ยังไม่ทันได้ยิงใครอะตายไปสามตัวแล้ว
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
แป้มแป้มแป้ม
โอ้โห เย็ดเคแกแก
เย้ได้ตัวแล้วได้ตัวแล้วได้ตัวเออมีจอห์นวิกหลบอยู่ตรงนี้จอห์นวิกมันทำไมทำอย่างเงี้ย
จอห์นวิกไงนะ
จอห์นวิกปุ๊บอ่ะ test ไอ้ดอกแป้ม
ลองตรงมุมนะเว้ย มุมที่เดิมนั่นไงกูว่าแล้ว กูบอกแล้ว
อ๋อ ทำไมพี่จอห์นวิกเราสิงเรียกว่าสิงอยู่ตรงนี้เลยเหรอโอ้ยนี่ก็ยืนบังติดโถโถเอ้ย
อย่าที่โหลนะเว้ย อย่าเล่นนะที่โหลนะเว้ย เสียชื่อตายเลยเนี่ย
แป้ม อ้าวนี่ระแวงไปก่อนละเอ้าจากไหนเนี่ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โห
ทำไมมันดูมารุมมาตุ้มหนึ่งแป้มเรียบร้อยนี่โดนไม่ต้องนี่แป้มแป้มทำไมคือมันยิงแรงจังเลยอ่ะหรือเรายิงไม่แม่นนะอันนี้ส่วนตัวผมเนี่ยเป็นคนที่เล่นเกมแล้วไม่ค่อยหัวร้อนนะสังเกตว่าเวลาโดนยิงแล้วจะไม่ค่อยโวยวาย
เออ เดี๋ยวใส่ให้ อืม
ไม่ใช่เพราะอะไรนะมันมันนูบแต่เกิดอยู่ <laughs> ไม่ใช่จริงๆอ่ะที่บ้านผมเนี่ยเป็นคนเล่นคือเขาจะเล่นเกมไงแล้วเขาจะบอกว่าเฮ้ยเราเล่นเกมอ่ะเพื่อคลายเครียดนะเว้ยแล้วเราก็จะเราเราไม่ควรที่จะแสดงความเกรี้ยวกราดออกมาตอนเล่นเกมเพราะงั้นคนที่เขา
โคตรเท่อะ
เพราะฉะนั้นคนที่เขาเอื้อ ชิบหายเอ้ยอันนี้เป็น first play นะฮะ
เมื่อก่อนนี้ไม่อยากบอกกูเทพเกมแบบนี้มากเลยแต่ว่าหลังจากนี้หลังจาก
หลังจากนั้นก็ไม่ได้เทพแล้ว
ใช่เพราะเล่นเกมมือถือส่วนใหญ่
อืมตอนนี้เลือดเหลือสิบสี่ครับโอ้โหตอนนี้ชุลมุนกันมากออกไปไม่มีใครโดนยิงเก็บเรียบร้อยไหนลอง sniper บ้างดิ
เออ sniper ในของโปรดเขาแหละเมื่อก่อนนี้ยอดมาก
sniper นี่เป็นงานไม่ค่อยถนัดผมเลยนะเป็นเป็นเรียกว่า ไม่ใช่ทางอะ แต่ว่าอันนี้จะลองดูนะฮะจะได้ทุกคนจะได้เห็นมุมต่างๆของเกมนี้
โอ้
อื้อ ยิงไข่ล่วงเลยครับ
อืม
มีคนอยู่นี่มีคนอยู่นี่เรียบร้อย น่าจะได้ assist ครับเมื่อกี้ว่าไม่น่าจะได้
ระเบิด
จิ๊บหลบโอเค เฮ้ย
อ่ะจอห์นวิกจอห์นวิกฆ่าจอห์นวิกก็ได้
เอื้อโอ้โดนนี่เก็บมาลองปืนอื่นบ้างอันนี้เป็นลูซี่ ใช่ป่ะเขาเรียกลูซี่ป่ะ
ลูซี่ไอ้นี่ลูซี่ที่นมใหญ่ปะ Fairy Tail อะ
ไอ
ที่ใช้จอมเวทได้ที่ว่าเรียกเรียกเอ่อเวทใช้เวท
อ๋อ ไม่ใช่ครับนั่นมัน Fairy Tail ลูซี่นี่มันเป็นเป็นไอ้นี่ใช่เหรอ
นั่นตัวละครโปรดผมเลยนะ
ที่มันเป็นที่แสดงโดยไอเนี่ย ไอที่เล่นเป็นนาตาชาโรมานอฟ
นะยังยังจะต่อใช่ไหมยังจะเอาใช่ไหม
อุ้ยต้องต้องหลบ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  หลบใต้บันไดหลบใต้บันได เฮ้ยมันหลบใต้บันไดได้เว้ยโอ้ยโดนยิงคาบันไดเลย เหมือนพวกเขาจะเก่งกันมากเลยนี่เกมใหม่นะคนเทพยังเยอะขนาดนี้ดูสกอร์ดิอุ้ยไม่ที่โล ไม่ที่โล อันนี้ควรภูมิใจไหม
รู้สึกดีจุงเบยอ่ะคิโมจิ
คิมูจิโอ
จิตแค่
แล้วก็ตายเฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหนี่แค่ปลาเพื่อใส่หัวเนี่ยตายแล้วเนี่ยโอ้โหสุดยอด
ตกใจ
นี่ไงนี่มันนี่มันไอแบบ
นี่มันนักตุ๋ยในตำนาน
นี่มันสูตรจอห์นวิกนี่หว่า
นักตุ๋ยในตำนานนักตุ๋ยในตำนาน นักตุ๋ยในตำนานตามไปตุ๋ย
เป็นไงล่ะสัตว์
โอ้ยตามตัวแล้ว สายตุ๋ยสายตุ๋ย
เย็ดแค
เย่้
ว้าว
มาไอ้นี่เป็นวินาทีสุดท้ายนะมามาเก่งตอนวินาทีสุดท้ายโอเคสำหรับวันนี้พวกเราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
ครับผม
See you again next time. Bye.